30 30 30
สวัสดีครับ ผมนายสมชายบัวสองศรีนะครับ พัฒนาการอำเภอแม่ลานครับ วันนี้ได้มา ติดตามสนับสนุนการ ปรับพื้นที่ รูปแบบของการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบ นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับของอำเภอแม่ลาน ซึ่งอำเภอแม่ลานเนี่ย เราจะได้รับงบประมาณอยู่2ส่วนก็คืองบเงินกู้กับงบยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ก็รวมทั้งหมด14 แปลงนะครับ มี3ไร่อยู่3แปลงนะครับ ที่เหลือก็เป็น ได้รับการอนุมัติ1ไร่นะครับ ขณะนี้การปรับพื้นที่ก็ จะแล้วเสร็จ หมดทุกแปลงแล้วนะครับ ก็พบว่า ส่วนใหญ่ก็จะใช้ แบบมาตรฐานของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ในการขับเคลื่อน ปรับพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นที่ พึงพอใจของผู้เข้าร่วมโครงการในทุกแปลงนะครับ ก็เชื่อว่าหลังจากนี้ก็สามารถจะพัฒนาให้เป็น ศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต ในทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลให้คนในพื้นที่ ได้เรียนรู้และก็ขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันครับ
เพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่ โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล